ในอีก ยี่สิบ ปีต่อมาอ้างอิงตามไทม์ไลน์ในยุคของ New ห้าสิบสอง มันคือหนึ่งในช่วงเวลาที่ถือได้ว่ามืดมนมากที่สุดในชีวิตของแบร์รี่อเลน เขาโทษตัวเองว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้วอลเลสหลานชายของไอริสต้องเสียชีวิต ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องได้รับบาดเจ็บสาหัสบริเวณกระดูกสันหลัง จนทำให้เธอก็ต้องใช้ชีวิตอยู่บนรถเข็นไปตลอดกาลแบร์รี่โทษว่าทั้งสองเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมาจากการที่เขายังเร็วไม่พอ ถ้าเกิดว่าเขาเร็วมากกว่านี้แม้เพียงเล็กน้อยโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นกับทั้งสองคนมันก็คงไม่เกิดขึ้น และนับจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นเวลาก็ได้ล่วงเลยผ่านมามากถึง ยี่สิบ ปี แบร์รี่ก็ยังคงทำใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับวอลเลสและไอริสไม่ได้ เขาจึงได้บอกว่ามันคงถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้องกลับไปแก้ไขทุกอย่าง ในแบบที่เดอะแฟลชเองก็ควรทำมาตั้งนานแล้ว ไอริสเธอรู้ได้ในทันทีเลยว่าสิ่งที่แบร์รี่กำลังพูดถึงอยู่มันหมายถึงอะไร เพราะว่าก่อนที่เธอจะหยุดเขาเอาไว้ได้ แฟลชก็ได้พุ่งตัวไปอย่างรวดเร็ว โดยที่ไม่หันหลังกลับมามองเธอเลยแม้แต่น้อย จุดหมายปลายทางของ Flash ก็คือเมืองกอริลลาซิตี้ที่อยู่ภายใต้การปกครองของกรอส ณ ช่วงเวลานี้กรอสเองก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้ที่เชื่อมต่อเข้ากับพลังของ Speed Force เช่นเดียวกับ The Flash แบร์รี่ได้ปรากฏตัวขึ้นมาเพื่อแจ้งให้กรอสทราบว่าการที่มันใช้พลังความเร็วไปแทรกแซงประวัติศาสตร์ มันทำให้เกิดรอยแยกขึ้นมาในความเป็นจริง มันทำให้ Speed Force เกิดความเสียหาย ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ speedster ภายในยุคนี้ยิ่งพวกเขาใช้พลังความเร็วมากเท่าไหร่ เวลาที่พวกเขาต้องเสียไปในระหว่างการเดินทางมันก็จะมากขึ้นโดยไม่จำเป็น มันคือเหตุผลที่ทำให้ตลอดระยะเวลาในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เดอะแฟลชจึงไม่สามารถไปอยู่ในที่ที่เขาควรอยู่ได้ทันเวลา การที่กรอสได้รับพลังความเร็วมาจึงเป็นความผิดพลาดอย่างแรกที่แบร์รี่เขาต้องการแก้ไข ในภารกิจที่เขาต้องการฟื้นฟู Speed Force ให้มันกลับมากลายเป็นปกติ พอกรอสมันได้ยินสิ่งที่แบร์รี่พูดออกมา มันก็ถึงกับหลุดขำ เพราะจากประสบการณ์ที่พวกเขาทั้งสองคนเผชิญหน้ากันไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งกันแล้ว มันก็มักจบลง ด้วยการที่ถ้าเกิดว่าแฟลชไม่ได้วิ่งหนีตายไปจากตัวมัน เหตุการณ์ต่างๆมันก็มักจบลงด้วยการที่เดอะแฟลชก็จะเป็นฝ่ายที่หนีไปเอง จากความใจอ่อนที่เขาไม่กล้าลงมือปิดบัญชีกรอสอย่างถาวรแบร์รี่ก็เลยบอกกรอสไปว่างานครั้งนี้ก็ต้องขอแสดงความเสียใจเอาไว้ล่วงหน้าเลยละกัน สาเหตุเดียวที่เขามาในวันนี้ก็คือการทำในสิ่งที่เขาควรทำมาแล้วตลอดหลายปีที่ผ่านมา อย่างการจบชีวิตของกรอสเพื่อให้มันไม่สามารถไปทำร้ายใครได้อีก ในตอนแรกเดอะแฟลชเองก็เป็นฝ่ายที่ค่อนข้างเสียเปรียบในการต่อสู้ครั้งนี้ เพราะด้วยความที่ทั้งสองคนก็กลายเป็นผู้ที่ใช้พลังความเร็วเหมือนกัน สรีระทางกายภาพของกรอสมันก็ทำให้เขาได้เปรียบในด้านของพละกำลังกว่าแบร์รี่อย่างเห็นได้ชัดแบร์รี่เองก็รู้ดีครับว่าเขาไม่สามารถเอาชนะกรอสได้ด้วยการใช้พละกำลังแบบเพียวๆ แบร์รี่จึงได้มีการเตรียมแผนการสำรองเอาไว้นั่นก็คือการฝังระเบิดเข้าไปยังจุดที่นิ้วกอริลลาของกรอสมันจะเอื้อมไปไม่ถึง การต่อสู้ในครั้งนี้ก็เลยจบลงด้วยการที่เดอะแฟลชก็สามารถกำจัดกรอสได้ตามแผนที่เขาได้วางเอาไว้ จากนั้นแบร์รี่ในอนาคตคนนี้ก็ได้เปิดเผยแผนการให้พวกเราได้ทราบว่าการกำจัดกรอสมันก็เป็นเพียงแค่ขั้นตอนแรกในแผนการ ก็เพื่อให้ตัวเองได้รับการเชื่อมต่อความเร็วกับ Speed Force ที่มากพอ เพื่อย้อนเวลากลับไปแก้ไขเหล่าบรรดาเหตุการณ์ที่ถือได้ว่าเป็นความล้มเหลวภายในชีวิตของเขา ในฐานะเดอะแฟลชตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา โดยสิ่งที่ผมได้เพิ่งเล่าให้กับเพื่อนทุกคนได้ฟังไปมันก็คือบทเกริ่นนำของ The Flash ในเวอร์ชันที่ผมรู้สึกว่าเขาคือตัวแปรที่มีความน่าสงสารและมีชีวิตที่ระทมมากที่สุดคนหนึ่งของแบร์รี่อเลนนี่คือเรื่องราวของ Future Flash Barry Allen ในเวอร์ชันของอนาคตสุด dark การสูญเสียวอลเลสนะทำให้คนที่เขารักอย่างไอริสต้องเป็นอัมพาตไปตลอดชีวิตจากการที่เขาไปถึงที่เกิดเหตุช้าไปเพียงแค่ไม่กี่วินาทีมันก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของความผิดพลาดที่ทำให้แบร์รี่คนนี้เขาก็เริ่มจมปากอยู่กับความล้มเหลวในอดีตของตัวเองจากการที่เขาเป็นถึงชายที่เร็วที่สุดในโลกแต่พอถึงเวลาเอาเข้าจริงเขากลับไม่เคยไปถึงที่เกิดเหตุได้ทันในตอนที่ใครบางคนต้องการเขามากที่สุดแม้ว่าถ้าเกิดว่าพวกเราอ้างอิงตามตรรกะในยุคของ New ห้าสิบสอง ที่ศิลปินประจำหัวเรื่อง The Flash อย่างคุณเบรดบูธแกได้มีการออกแบบเอาไว้ให้พวกเราได้รู้จักกับกิมมิคที่ใช้สายฟ้าเป็นตัวแสดงถึงความเร็วของ speedster แต่ละคน Future Flash ที่เป็นแบร์รี่ในเวอร์ชันอนาคตก็เลยได้รับการออกแบบขึ้นมาให้มาพร้อมกับสายฟ้าที่มีโทนสีเป็นน้ำเงินเพื่อเป็นการแสดงให้พวกเราได้เห็นว่าแบร์รี่คนนี้เขามีประสบการณ์และมีความเข้มข้นในการเชื่อมต่อกับ Speed Force ที่มากกว่าตัวเองในยุคปัจจุบันที่มีสายฟ้าเป็นสีเหลืองถึงอย่างนั้นต่อให้เขาจะเร็วกว่าตัวเองในปัจจุบันมากแค่ไหนก็ตามเขาก็ยังคงเป็นฮีโร่ที่มักมาสายเสมอในยามที่มันจำเป็นจริงๆการถูกหลอกหลอนจากความผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่ามันได้เปลี่ยนให้บุคลิกของแบร์รี่คนนี้กลายเป็นคนขี้วิตกจริตในท้ายที่สุดเขาจึงตัดสินใจได้ว่าเขาจะย้อนเวลากลับไปเพื่อแก้ไขปัญหาทุกอย่างก่อนที่มันจะได้เกิดขึ้นในชีวิตเพื่อให้ความล้มเหลวเหล่านั้นมันจะได้ไม่ต้องตามมาหลอกหลอนเขาอย่างในทุกวันนี้แบร์รี่เขาเชื่อว่ากุญแจสำคัญที่เป็นจุดเริ่มต้นของความผิดพลาดความล้มเหลวต่างนานาที่มันได้ตามมาทุกอย่างมันก็ต้องสืบย้อนกลับไปในเหตุการณ์ที่เขาช่วยวอลเลสและไอริสเอาไว้ไม่ได้แน่ๆหลังจากจัดการกรอสเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแบร์รี่หรือ Future Flash เขาก็ได้เริ่มค่อยๆไล่วิ่งย้อนเวลากลับมาจากอนาคตในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าทยอยกลับมาเรื่อยๆทยอยกลับมาเรื่อยๆซึ่งอันนี้มันก็เหมือนกับเป็นกิมมิคการข้ามเวลาที่พวกเราได้เห็นภายในหนัง Reverse Flash ในปี สองพันยี่สิบสาม ที่เอสรา อิโยบาตวิลเลอร์ทอนเขาได้ทำการย้อนเวลากลับไปเนี่ยแต่ว่ามันไม่ได้เป็นการย้อนเวลาที่พอเข้า Speed Force ไปปุ๊บก็จะโผล่มายังจุดหมายปลายทางที่ตัวเองต้องการปั๊บแต่ว่ามันจะเป็นการย้อนเวลาที่เหมือนกับเป็นการรีวายวิ่งไล่กรอเทปกลับไปจนกว่าถึงจุดที่เขาต้องการการย้อนเวลาของ Future Flash ภายในหัวเล่มนี้ก็เหมือนว่าจะเป็นแบบนั้นเหมือนกัน มันก็เลยทำให้กว่าที่เขาจะย้อนเวลากลับไปถึงเหตุการณ์ที่ตัวเองต้องการได้เนี่ย เจ้าตัวก็เลยเหมือนกับต้องวิ่งไล่ย้อนไปดูเหตุการณ์ตลอดในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาก่อน Future Flash เขาก็เลยได้ถือโอกาสในจุดนี้ที่ไหนๆเขาก็ต้องวิ่งย้อนผ่านเหตุการณ์เหล่านี้อยู่แล้ว ในการคอยแก้ไขมันเพื่อเป็นการคลายปมในอดีตของตัวเองไปด้วยโดยจุดหมายปลายทางแรกที่เขาหยุดเพื่อเป็นการแก้ไขปมของตัวเอง มันก็คือในอดีตเมื่อ สี่ ปีก่อน หรือถ้าเกิดว่าอ้างอิงจากมุมมองของคนในยุคปัจจุบัน มันก็คือเหตุการณ์ในอนาคตนะอีก สิบหก ปีข้างหน้า ฟิวเจอร์เขาได้ย้อนเวลากลับมาเพื่อเผชิญหน้ากับมิเรอร์มาสเตอร์ตามไทม์ไลน์ดั้งเดิมมิเรอร์มาสเตอร์เขาก็เพียงแค่ต้องการมาปล้นงานรวมทุนในงานกาล่าเขาไม่ได้มีจุดประสงค์ที่จะทำร้ายผู้บริสุทธิ์ใดๆเลยทว่าสิ่งที่มิเรอร์ไม่รู้แต่ Future Flash ที่มาจากอนาคตรู้ ก็คือในเหตุการณ์ครั้งนี้ในระหว่างการปล้นของมิเรอร์มาสเตอร์มันจะเกิดแผ่นดินไหวที่ทำให้กระจกที่เขาสร้างขึ้นมามันแตกจนนำไปสู่การเสียชีวิตของผู้คนเป็นจำนวนมากโดยที่มิเรอร์เองก็ไม่ได้ตั้งใจเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้โศกนาฏกรรมในครั้งนี้มันเกิดขึ้นแบบซ้ำสอง Future Flash ที่ย้อนเวลามาก็เลยได้รีบพาประชาชนทุกคนที่อยู่ในงานเข้าไปยังมิติกระจกของมิลเลอร์ จากนั้นก็ทำการฉกปืนกระจกไปให้กับคนในงานเก็บเอาไว้ เพื่อที่ว่าพอความวุ่นวายทุกอย่างมันจบลง พวกเขาจะได้สามารถใช้ปืนดังกล่าวในการออกมาจากมิติกระจกกันซึ่งในตอนแรกมิเรอร์ที่ตามไม่ทันนะครับก็เลยงงมากๆว่าแฟลชมันทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรวะ แบร์รี่ก็เลยทำการโชว์พาดหัวข่าวของหนังสือพิมพ์ในวันพรุ่งนี้ให้กับมิเรอร์ดูทำให้มิเรอร์เขารู้ว่าในอีกไม่กี่วิข้างหน้ามันจะเกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ขึ้นมา มิเรอร์เขาก็เลยรู้ได้ทันทีเลยนะครับว่าหากปล่อยเอาไว้โดยที่ไม่ทำอะไร ตัวเขาที่อยู่ท่ามกลางกระจกนับสิบนับร้อยเนี่ยต้องไม่รอดแน่ๆเขาก็เลยได้ร้องขอชีวิตให้แฟลชช่วยเมตตาและไว้ชีวิตเขาที แฟลชเขาก็เลยได้บอกว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาตัวเขาได้ทำอะไรต่อมีอะไรผิดพลาดกันมาแล้วมากมาย แต่ภายในค่ำคืนนี้เขาจะไม่ผิดพลาดอีกต่อไป เขาจะไม่ยอมให้มิเรอร์ทำร้ายใครได้อีกแล้ว พอพูดจบ Future Flash เขาก็ได้เดินทางกลับเข้าสู่ Speed Force เพื่อย้อนเวลาต่อ โดยปล่อยให้มิเรอร์มาสเตอร์ก็ต้องพบเจอกับชะตากรรมสุดท้ายอันแสนเจ็บปวด วายร้ายคนต่อมาที่ Future Flash ได้มาเยี่ยมก็คือลีโอนาร์ด สนาร์กหรือกัปตันโคลที่ในตอนนี้เขาก็กำลังนอนป่วยจากการเป็นโรคมะเร็งระยะสุดท้าย ซึ่งเป็นผลพวงมาจากการที่เขาได้ประสานปืนความเย็นเข้าสู่ร่างกายของตัวเอง และเพราะว่าในตอนนี้อีกไม่นานเดี๋ยวลีโอนาร์ดก็ต้องจากโลกนี้ไปอยู่แล้ว แบร์รี่เขาก็ยังไม่ได้ใจอำมหิตถึงขั้นที่จะจัดการกับคนที่ไร้ทางสู้บนเตียง สิ่งที่แบร์รี่ทำก็คือการพูดเปิดใจท้าความหลังระหว่างพวกเขาทั้งสองคน กับร่างที่มาไร้สติของลีโอนาร์ดแบร์รี่ได้เล่าถึงภารกิจที่เขากำลังทำอยู่อย่างการชดเชยความล้มเหลวในอดีตของตัวเอง ด้วยการย้อนเวลากลับไปแก้ไขปัญหาต่างๆในอย่างที่เขากำลังทำอยู่ณตอนนี้ ซึ่งอันที่จริงตัวเขาเองก็รู้ดีครับว่าปัญหาที่แท้จริงเนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่ที่ความเร็ว แต่มันอยู่ที่ตัวเขาผู้ที่ไม่ได้คู่ควรกับพลังนี้ต่างหากดังนั้นแบร์รี่จึงได้วางแผนเอาไว้ว่าหลังจากที่เขาสะสางทุกปัญหาแก้ไขทุกความผิดพลาดเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อย สิ่งสุดท้ายที่เขาจะทำก็คือการจะทำให้แน่ใจ ว่าตัวตนของชายที่มีชื่อว่าแบร์รี่อเลนจะต้องหายไปจากการดำรงอยู่อย่างตลอดกาลเพื่อเปิดโอกาสให้ speedster ที่มีความเหมาะสมกับ Speed Force มากกว่า มาแทนที่ตำแหน่งของเขาในปัจจุบัน ซึ่งในช่วงวาระสุดท้ายในชีวิตของกัปตันโคล แบร์รี่เขาก็ทำให้แน่ใจว่าตัวลีโอนาร์ดเนี่ยจะไม่ต้องจากโลกนี้ไปอย่างลำพังด้วยความโดดเดี่ยว เพราะอย่างน้อยสนาร์ก็ยังมีเขาอยู่เป็นเพื่อนในช่วงวาระสุดท้ายของชีวิต Future Flash ได้วิ่งต่อไปเพื่อแก้ไขเหตุการณ์ต่างๆตามที่เขาได้วางแผนเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นการไปพูดให้โอกาสแกมข่มขู่ให้ทริกสเตอร์เนี่ยวางมือจากการเป็นอาชญากร ไม่เช่นนั้นสิ่งที่มันกำลังรอเขาอยู่หากว่ายังคงเลือกเดินอยู่บนเส้นทางสายนี้ต่อไป ก็คือจุดจบอันแสนทรมานและโดดเดี่ยว Future Flash เขายังคงไล่ย้อนเวลากลับมาเรื่อยๆเพื่อช่วยเหลือทุกคนที่เขาเคยช่วยเอาไว้ไม่ได้จนในที่สุดเขาก็ได้เดินทางมาถึงในวันที่ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปตลอดกาล มันคือวันที่ตามเดิมแล้ววอลเลสควรต้องเสียชีวิตส่วนไอริสก็ต้องเป็นอัมพาต จากความพยายามที่ทั้งสองคนกำลังพูดเกลี้ยกล่อมให้รีเวิร์สแฟลชในเวอร์ชันของแดเนียลเวสที่ในตอนนั้นวอลเลสคิดว่าแดเนียลเป็นลุงของตัวเองแต่จริงๆแล้วเขาคือพ่อของน้องเลย ให้อีกฝ่ายหนึ่งกลับตัวกลับใจเลิกเป็นอาชญากรและกลับมาอยู่กับครอบครัวดีกว่าตามไทม์ไลน์ original ที่มันไม่ได้ถูกแทรกแซง เหตุการณ์ในครั้งนี้มันก็ต้องจบลงด้วยการที่รถของทั้งสองคนนั้นก็ต้องพลิกคว่ำ แบร์รี่ที่ในตอนนั้นเขาไปช่วยเหลือผู้คนนะอีกซีกโลกหนึ่งก็พยายามวิ่งกลับมาให้ทันแหละแต่สุดท้ายมันก็ไม่ทัน Future Flash เขาได้โทษว่าการที่แดเนียลเวสได้เข้าไปแทรกแซงปั่นป่วนไทม์ไลน์มันคือสาเหตุที่ทำให้เกิดรอยแยกและความเสียหายขึ้นมาใน Speed Force และเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาไม่สามารถใช้ความเร็วได้ในอย่างที่มันควรเป็น จนนำไปสู่ความล้มเหลวในชีวิตมานับครั้งไม่ถ้วน ทุกอย่างมันเป็นเพราะความเห็นแก่ตัวของแดเนียลเวสแน่นอนครับถึงแม้ว่าการแทรกแซงประวัติศาสตร์ของทั้งสองคนมันจะสร้างความเสียหายให้กับรอยแยกใน Speed Force ได้ไม่ต่างกัน Future Flash ก็อ้างว่าตัวเขาไม่เหมือนกับแดเนียลเพราะเขาทำทุกอย่างลงไปเพื่อช่วยเหลือผู้คนไม่เหมือนกับแดเนียลที่แทรกแซงเส้นเวลาเพราะเหตุผลส่วนตัว ฟิวเจอร์เขาพยายามอธิบายเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วิข้างหน้าให้กับแดเนียลได้ฟังเพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งหยุดในสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ แต่พอแดเนียลไม่ฟังฟิวเจอร์ก็เลยต้องเป็นคนที่หยุดเขาเอง ด้วยการใช้ท่า Signature Move ของแซ็ก ชไนเดอร์ในการบิดขวดน้ำที่คอของแดเนียลพอสะสางปัญหากับแดเนียลเสร็จปุ๊บเขาก็รีบวิ่งไปช่วยวอลเลสและไอริสออกมาจากรถก่อนที่มันจะชนกับถนน อย่างไรก็ตามการที่ทั้งสองคนได้เห็นสิ่งที่ฟิวเจอร์ทำลงไปกับแดเนียลมันก็ทำให้พวกเขาทั้งสองคนรู้สึกอึดอัดและหวาดกลัวเป็นอย่างมาก เพราะต่อให้แดเนียลเขาจะเป็นคนเลวเป็นอาชญากรที่ไม่ควรได้รับโอกาส ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังคงเป็นครอบครัวเวสอยู่ดี แล้วพอแบร์รี่ณปัจจุบันของเส้นเวลานั้นได้ปรากฏตัวขึ้นมา แล้วเข้าใจผิดคิดว่าฟิวเจอร์คือแดเนียลเวสในเวอร์ชันอัปเกรด เขาก็เลยต้องรีบถอดหน้ากากออกมาเพื่อบอกอีกฝ่ายหนึ่งว่าใจเย็นๆไอ้หนุ่ม ตัวฉันก็คือนาย แต่เป็นตัวนายในเวอร์ชันอนาคตที่ย้อนเวลากลับมา เพื่อแก้ไขไม่ให้ตัวแบร์รี่ในปัจจุบันน่ะต้องพบเจอกับความล้มเหลวแบบเดียวกับตนเองในอนาคตต่างหาก เพียงแค่ว่าการที่ต้องเห็นตัวเองในเวอร์ชันอนาคตฆ่าคนมันก็ทำให้แบร์รี่ในปัจจุบันเองก็รู้สึกไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่อะนะ การต่อสู้ระหว่างทั้งสองคนมันก็เลยต้องเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ อันที่จริง Future Flash เขาก็ยังไม่ได้อยากจะสู้กับตัวเองนะตอนนี้เลย เพราะว่ารอยแยกที่มันเกิดขึ้นใน Speed Force ของช่วงเวลานี้มันก็ยังคงใหญ่เกินไป ต่อให้เขาจัดการกับแบร์รี่ในไทม์ไลน์นี้ได้อะมันก็ไม่ได้แก้ไขอะไรอยู่ดี เขายังอยากที่จะย้อนเวลากลับไปไกลกว่าเดิมอีกนิดนึงเพื่อไปในจุดที่รอยแยกมันยังไม่ใหญ่มาก แต่แบร์รี่ที่ไม่เห็นด้วยกับวิธีการของเขาก็ดันเข้ามาขัดขวางเสียก่อน และภายในการต่อสู้ครั้งนี้เองมันก็ทำให้ฟิวเจอร์ได้ทราบว่า Speed Force เองก็ไม่ค่อยพอใจกับการที่มี Speedster คนเดียวกันมาอาศัยอยู่ภายในยุคเดียวกัน Speed Force ก็เลยใช้วิธีการระเบิดพลังงานขนาดใหญ่ออกมาเพื่อหลีกเลี่ยงการปฏิสัมพันธ์ระหว่างแบร์รี่ของทั้งสองช่วงเวลา การจับแยกนี้ส่งผลให้ Future Flash ก็ถูกส่งกลับเข้าไปยังกระแสเวลา ในขณะที่ตัวแบร์รี่ณปัจจุบันเองก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส แล้วพอเขากำลังจะหันไปมองวอลเลสเพื่อสั่งเสียเขาก็ได้พบว่าเด็กหนุ่มคนนี้ ก็ดันบังเอิญได้รับพลังความเร็วมาจากการระเบิดเมื่อสักครู่ด้วย เขาก็เลยได้มีการฝากฝังภารกิจให้วอลเลสใช้พลังที่ตัวเองได้รับมา ไปหยุด Future Flash แทนเขาทีก่อนที่มันจะสร้างความเสียหายต่อไทม์ไลน์ไปมากกว่านี้ วอลเลสเขาตอบตกลงแล้วก็เริ่มฝึกฝนวิชาเพื่อเตรียมความพร้อม ก่อนการเผชิญหน้าครั้งต่อไปกับ Future Flash ที่ในตอนนี้เขาก็ยังไม่รู้ว่ามันหายไปไหน แต่คนอ่านอย่างพวกเรารู้ครับ เพราะว่ามันก็ได้เฉลยในตอนท้ายเล่มเลย Future Flash เขาได้ถูกส่งย้อนเวลากลับมาในช่วงที่ไกลกว่าเดิม โดยเป็นช่วงเวลาณปัจจุบันของ DC ในยุค New ห้าสิบสอง ช่วงเวลานี้คือจุดหมายปลายทางสุดท้ายที่ Future Flash แกได้เล็งเอาไว้ว่าอยากจะมาตั้งแต่แรก มันคือช่วงเวลาที่เขามองว่ามันคือจุดที่มีความเหมาะสมมากที่สุด หากเขาต้องการซ่อมแซมความเสียหายที่มันเกิดขึ้นกับ Speed Force จากการที่รอยแยกมันก็ยังไม่ได้ใหญ่อะไรมากเมื่อเทียบกับสิ่งที่มันเป็นในอนาคต รอยแยกนี้แหละครับตามที่ผมได้บอกไปว่าสำหรับ Future Flash เขาก็มองว่ามันคือสาเหตุ ที่ทำให้ตัวเขาเร็วไม่เคยพอทันแก้ปัญหา คือถ้าเกิดไม่มีมันตัวเขาก็จะเร็วพอที่จะไปช่วยวอลเลสและไอริส รอยแยกนี้จึงเป็นสิ่งผิดพลาดอย่างสุดท้ายที่ Future Flash เขาต้องการแก้ไข ส่วนกลยุทธ์ที่เขาอยากใช้เพื่อการอุดรอยแยกนี้ก็คือการนำเอาตัวเองในยุคปัจจุบัน มาสังเวยเพื่อนำเอาพลังความเร็วภายในร่างกายที่เขาได้สะสมเอาไว้ มาใช้เป็นพลาสเตอร์ในการอุดรอยรั่ว เพราะว่ามันจะมีอะไรที่จะสามารถรักษารอยแยกของความเป็นจริงที่เกิดขึ้นมาจากการใช้ความเร็ว ไปได้ดีกว่าการใช้พลังความเร็วแบบเดียวกันล่ะ แน่นอนครับว่าพอแบร์รี่ได้ทราบว่าตัวฟิวเจอร์ต้องการใช้พลังความเร็วของเขาในการอุดรอยแยก แบร์รี่ก็ต้องพยายามขัดขืนอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าสิ่งที่เป็นข้อได้เปรียบของ Future Flash นอกจากการที่เขามาจากอนาคต เลยทำให้การเชื่อมต่อกับ Speed Force มีความเข้มข้นที่มากกว่า อีกหนึ่งทักษะที่ Future Flash มีเหนือกว่าแบร์รี่ในปัจจุบันก็คือการที่เขาเองก็เป็นกังฟูใช่ครับ Future Flash เขาบอกเองเลยว่าเขาได้มีโอกาสไปเรียนศิลปะการต่อสู้มาจากทั้งแบทแมนเดสโตกและเลดี้ชีวาดังนั้นสำหรับในการต่อสู้ที่ต่างฝ่ายก็ต่างเป็นผู้ใช้พลังความเร็วเหมือนกัน แบร์รี่ที่พึ่งพาเพียงแค่พลังความเร็วของตัวเองมาโดยตลอด ก็ไม่มีทางเอาชนะ Future Flash ที่เป็นมวยมากกว่าได้อยู่แล้ว แบร์รี่เขาก็เลยเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบอย่างเห็นได้ชัดและกำลังจะถูกนำไปใช้เพื่ออุดรอยรั่วอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าในตอนนั้นเขาไม่ได้ฟิวเจอร์วอลเลสที่ได้รับปากกับแบร์รี่ในไทม์ไลน์ของตัวเองว่าจะหยุด Future Flash ได้ปรากฏตัวขึ้นมา แล้วช่วยเขาเอาไว้เสียก่อน พอวอลเลสเล็งเห็นว่าในตอนนี้กระบวนการอุดรอยแยกในร่างของแบร์รี่มันได้ถูกเริ่มไปแล้ววอลเลสเขาก็เลยได้ตัดสินใจนำเอาพลังดังกล่าวมาเก็บเอาไว้ภายในร่างของตัวเอง แล้วใช้มันเพื่ออุดรอยแยกภายในความเป็นจริงแทนแบร์รี่ การเสียสละของวอลเลสมันก็เลยทำให้ Speed Force กลับมากลายเป็นปกติอีกครั้งหนึ่งอย่างไรก็ตามเพื่อนๆอาจจะลืมกันไปแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ Future Flash เขาได้ทำไป มันก็เพียงเพื่อความปรารถนาเพียงแค่อย่างเดียว ก็คือการช่วยชีวิตของวอลเลสให้ได้มีโอกาสมีชีวิตอยู่ต่อไป แล้วการที่เขานะครับได้เห็นว่าวอลเลสที่เขาต้องการช่วยดันเสียสละชีวิตของตัวเอง เพื่อแก้ไขความผิดพลาดที่เขาได้สร้างขึ้นมา ข้อเท็จจริงในส่วนนี้มันก็เลยทำให้ Future Flash รู้สึกเสียศูนย์มาอย่างมาก เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาได้ทำลงไปการเสียสละมากมายที่เขาได้สร้างเอาไว้ สุดท้ายมันก็ยังคงเปล่าประโยชน์เพราะเขาก็ยังคงไม่สามารถช่วยวอลเลสของตัวเองเอาไว้ได้อยู่ดีมิหนำซ้ำการที่เขาได้เข้ามาแทรกแซงประวัติศาสตร์จนยับเยิน นั่นมันก็หมายความว่าหลังจากที่ภารกิจทุกอย่างเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย Future Flash เขาก็จะไม่สามารถกลับไปยังอนาคตที่ตัวเองได้จากมา เพราะเขาเองนี่แหละครับก็คือคนที่เป็นคนลบเหตุการณ์เหล่านั้นให้มันหายไปกับมือ ซึ่งนี่มันก็ถือได้ว่าเป็นความล้มเหลวครั้งยิ่งใหญ่อีกหนึ่งครั้งที่ Future Flash ได้เผลอทำลงไปโดยที่เขาไม่ได้ตั้งใจ ภารกิจที่อุตส่าห์วางเอาไว้ก็ไม่สำเร็จจะกลับไปบ้านของตัวเองก็ไม่ได้ นี่ควรจะเป็นอีกหนึ่ง moment ที่สร้างความสิ้นหวังให้กับ Future Flash กันอยู่ไม่น้อย ถ้าเกิดว่าในตอนนั้นเขาดันไม่ได้ไปสังเกตเห็นว่าการที่เขาเดินทางผ่านพลังงานกระแสเวลาของตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันก็นำมาสู่ผลลัพธ์ที่ทำให้ร่างกายของเขาก็เด็กลงไปเกือบ ยี่สิบ ปี มิหนำซ้ำแรงระเบิดที่มันเกิดขึ้นมาจากการเสียสละของวอลเลส มันก็ได้พัดพานำเอาแบร์รี่ในปัจจุบันไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ Future Flash ที่ยังไงก็คงไม่สามารถกลับไปยังอนาคตของตัวเองได้อยู่แล้วเขาจึงมองว่านี่มันอาจจะเป็นโอกาสครั้งที่สองที่พระเจ้ามอบมาให้ เพื่อชดเชยกับชีวิตที่เขาเคยสูญเสียไปก็ได้ Future Flash เขาก็เลยไม่รอช้ารีบสวมรอยเป็นตัวเองในยุคปัจจุบัน ผมอยากให้เพื่อนเดาครับว่าสิ่งแรกที่ Future Flash เขาทำหลังจากที่สวมรอยเป็นแบร์รี่มันคืออะไร อย่างแรกไปทำงาน อย่างที่สองกำจัด Reverse Flash และอย่างที่สามไปหาวอลเลสเพื่อเพื่อจะตอบอะไรกันมาก็ได้ครับ เพราะสุดท้ายแล้วสิ่งแรกที่ Future Flash มันทำก็คือการรีบวิ่งย้อนกลับไปยังบ้านของตัวเองเพื่อไปจูบกับแฟนสาวของเขา ซึ่งก็เข้าใจได้ครับสงสัยในระหว่างการย้อนเวลากลับมามันไม่มีจุดแวะพักไงพี่เขาก็เลยรู้สึกอัดอั้นมานาน พอถึงโอกาสได้สวมรอยเป็นตัวเองในยุคปัจจุบันแบบนี้นะครับ พี่แกก็เลยไม่พลาดโอกาสไปจัดอาหารมื้อใหญ่กับแฟนสาวสุดน่ารักของตัวเองในยุคนี้นะครับกันแบบจุกๆซะก่อน แล้วพอมาทำงานสิ่งต่อมาที่ฟิวเจอร์เขาได้พบก็คือบอลเลสในเวอร์ชันที่เด็กกว่า ซึ่งยังมีชีวิตอยู่ในตอนนั้นทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวของฟิวเจอร์มันก็ราวกับเป็นรางวัลของคนที่พยายามที่จะแก้ไขความล้มเหลวความผิดพลาดของตัวเองมาโดยตลอดทว่าจากการที่เขาคิดแบบนี้นี่แหละมันก็เลยทำให้ Future Flash มองว่าไหนๆนี่มันก็คือโอกาสครั้งที่สองเป็น New Game Plus สำหรับเขา ถึงแม้ว่าตัวเขาจะอยู่ในปัจจุบันแต่เขาก็ยังคงมีความรู้และประสบการณ์ของอนาคตในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า เขารู้ดีว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป รู้ดีว่ามันจะมีอาชญากรคนไหนที่หลุดรอดไปจากการลงโทษ Future Flash ที่มีนิสัยขี้ระแวงติดตัวมาอยู่แล้วเขาก็เลยอดไม่ได้ที่จะใช้ความรู้ที่เขามีนี่แหละไปจัดการกับเหล่าอาชญากรหลายๆคนก่อนที่มันจะได้มีโอกาสลงมือทำความผิดอย่างการที่แบร์รี่เขาไปจัดการกับอาชญากรคนหนึ่งพอรู้ดีว่าในอนาคตต่อให้มันถูกจับได้มันก็หลุดออกมาก่อคดีได้ต่อ เขาก็เลยได้รีบชิงจัดการมันตั้งแต่เนิ่นๆจะได้ไม่มีปัญหาอะไรตามมาย้อนหลัง และเมื่อทำลงไปแล้วมัน work แถมก็ไม่ได้มีผลเสียอะไรตามมา ฟิวเจอร์จึงมั่นใจว่าด้วยความรู้ที่เขามีเขาจะต้องสามารถมอบความยุติธรรมและบทลงโทษให้แก่คนที่ควรได้รับมันอย่างสาสมที่สุดต่อจากนี้ไปจะไม่มีอาชญากรคนไหนที่หลุดรอดไปจากความยุติธรรมของ The Flash ได้อีกแล้ว ฟิวเจอร์มันได้สวมรอยเป็นแบร์รี่ต่อมาเรื่อยๆโดยที่ผู้คนรอบตัวเขาก็ไม่ได้รู้สึกสงสัยอะไรเพราะคนส่วนมากก็จะมองว่าเหตุผลที่แบร์รี่ทำตัวแปลกๆมันก็อาจจะเป็นเพราะภาระงานที่ในช่วงนั้นนะพวกเขาต้องรับผิดชอบกันเยอะกว่าปกติส่วนเรื่องดีไซน์ชุดของ The Flash ที่เปลี่ยนไปมันก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดามากๆเลยนะการที่จู่ๆฮีโร่คนใดคนหนึ่งอยากจะเปลี่ยนชุด costume ประจำตัวของตัวเองมันก็ไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลก็ได้ไม่เชื่อดูศาลเตี้ยค้างคาวมือข้างๆได้ครับชุดมาตรฐานของพี่แกเนี่ยเปลี่ยนไปแทบทุกปีภาพลักษณ์ที่เปลี่ยนไปของ The Flash ก็เลยไม่ได้ทำให้ผู้คนรู้สึกติดใจอะไร จะมาถึงในเหตุการณ์ที่ฟิวเจอร์เขาได้มีโอกาสเผชิญหน้ากับ Mirror Master และคู่หูของมันในไทม์ไลน์ปัจจุบัน ซึ่งพอประเมินดูแล้วว่าคู่หูของ Mirror Master เนี่ยมันเป็นคนที่คุมไม่ได้ขืนปล่อยเอาไว้มีหวังชีวิตของผู้บริสุทธิ์ต้องเป็นอันตรายแน่ๆ ฟิวเจอร์เขาก็เลยตัดสินใจทำการตัดแขนของอีกฝ่ายหนึ่งต่อหน้าต่อตาผู้คนในบริเวณนั้น Mirror Master ที่คุ้นเคยกับการเผชิญหน้ากับ The Flash เป็นอย่างดีก็รู้สึกตกใจกับการตัดสินใจในครั้งนี้ของเขาเป็นอย่างมาก ฟิวเจอร์ก็เลยบอกว่ามาสเตอร์เองก็เห็นแล้วนี่ว่าลูกมือของเขาอ่ะเป็นคนที่เอาแน่เอานอนมาได้ขนาดไหน ถ้าเกิดปล่อยไปอ่ะมันต้องสร้างเรื่องที่มีความเสียหายมากกว่านี้อย่างแน่นอน ดังนั้นเขาจำเป็นต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลมด้วยการมอบจุดจบให้กับ Rogue น้องใหม่คนนี้ด้วยมือของเขาเองไอริสที่อยู่ในเหตุการณ์ก็เลยได้ตะโกนขึ้นมาเรียกสติแฟลชมันก็เลยทำให้เจ้า Rogue น้องใหม่ก็รอดชีวิตมาได้อย่างหวุดหวิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้มันก็เลยทำให้ไอริสเริ่มรู้สึกสงสัยแล้วนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเดอะแฟลชที่พวกเขารู้จักกันเป็นอย่างดีหรือเปล่ามันดูเหมือนว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปของฮีโร่คนนี้จะไม่ได้มีเพียงแค่ชุดอย่างที่พวกเขาเข้าใจกันในขณะที่แพตตี้แฟนสาวของแบร์รี่ที่ก็ทำงานอยู่ภายในหน่วยพิสูจน์หลักฐานเธอก็ได้ไปค้นพบเข้ากับเศษชิ้นส่วนชุดของฟิวเจอร์ภายในร่างกายของเหยื่อคนหนึ่งและการที่เธอได้เห็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับการกระทำของเดอะแฟลชณตอนนี้มันก็ทำให้เธอยิ่งมีความรู้สึกสงสัยในตัวแบร์รี่มากขึ้นไปกว่าเดิมนับวันนับวันยิ่งเวลาผ่านไปฟิวเจอร์มันก็ยิ่งทำให้ตัวตนของเดอะแฟลชที่แบร์รี่อุตส่าห์สร้างขึ้นมาในยุคปัจจุบันก็เริ่มแปดเปื้อนและมีมลทินมากขึ้นเรื่อยๆขนาดไอริสกับแพตตี้จับได้แล้วนะว่ามันมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นกับ The Flash ฟิวเจอร์เขาก็ยังคงยึดมั่นในเส้นทางของตัวเองที่บอกว่าการกำจัดอาชญากรอย่างเด็ดขาดมันคือสิ่งที่จำเป็นต่อการปกป้องผู้คนบริสุทธิ์ในระยะยาวเขาไม่สนใจในสิ่งที่ไอริสและแพตตี้พยายามเตือนจนเขาก็พลาดท่าถูกวายร้ายเล่นงานจนเสียมือไปข้างหนึ่ง ฟิวเจอร์เขาก็เลยได้พูดความในใจของตัวเองออกมานะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาได้ทำลงไปอ่ะมันก็เป็นเพราะว่าเขาแค่อยากทำให้อะไรต่อมีอะไรมันดีขึ้นมาเฉยๆแต่ด้วยเหตุผลบางอย่างราวกับเขาถูกสาปไม่ว่าเขาจะไปแตะต้องอะไรทุกสิ่งในชีวิตของเขามันก็มักจบลงด้วยอะไรบางอย่างที่มีความเลวร้ายมากกว่าเดิมแพตตี้ก็เลยบอกฟิวเจอร์ไปว่าไม่มีทางที่ฟิวเจอร์จะสามารถชดใช้หรือแก้ไขกับสิ่งที่เขาได้ทำลงไปได้อยู่แล้วแต่สิ่งเดียวที่เขาทำได้ในตอนนี้ก็คือการเป็นฮีโร่ในอย่างที่แฟลชควรเป็นไปหยุดตัวร้ายได้แล้วนับบัด now และคำว่าหยุดในที่นี้ที่เธอหมายถึงก็คือการหยุดมันจริงๆไม่ได้ลงมือฆ่ามันเหมือนกับที่ผ่านมานะ พอเริ่มตระหนักได้ว่าแนวทางอันสุดโต่งที่เขาได้ยึดถือมาสุดท้ายมันก็ไม่ได้สร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรให้มันดีขึ้น ฟิวเจอร์เขาก็เลยหันมาแก้ไขปัญหาที่อยู่ตรงหน้าในแบบที่เดอะแฟลชเขาควรทำกันมาโดยตลอดนั่นก็คือการจัดการกับอาชญากรบนพื้นฐานของความเมตตาเขาได้ใช้ชุดเกราะของตัวเองในการทดแทนมือข้างหนึ่งที่เสียไปจากนั้นก็ทำการเข้าไปรบกวนความสามารถของอีกฝ่ายหนึ่งจนทำให้มันก็สูญเสียพลังในการควบคุมเทคโนโลยีไปพอถามว่าอ้าวสุดท้ายแล้วแฟลชจะไว้ชีวิตเขาไม่ฆ่าเขาเหรอฟิวเจอร์ก็ล้มลงพร้อมกับบอกว่าในตอนนี้เขาไม่ได้เป็นคนคนนั้นอีกแล้ว พอความวุ่นวายทุกอย่างมันเหมือนจะจบลงจู่ๆมันก็ได้มีรอยแยกระหว่างมิติปรากฏขึ้นมามันคือแบร์รี่ในเวอร์ชันปัจจุบันครับที่ถูกกระแสเวลาซัดไปหลงอยู่ในยุคอื่นพอได้เห็นสภาพเมืองของตัวเองได้รับความเสียหายขนาดนี้แบร์รี่ก็เข้าใจผิดคิดว่ามันเป็นฝีมือของฟิวเจอร์ทว่าพวกเขาทั้งสองคนก็ยังไม่ทันได้มีโอกาสพูดปรับความเข้าใจกันโจทก์เก่าของแบร์รี่ที่เขาได้ไปสร้างเรื่องเอาไว้ก็ได้เดินทางตามเขามาจากอดีตฟิวเจอร์และแบร์รี่ทั้งสองคนได้มาผนึกกำลังกันเพื่อปกป้องผู้คนเอาไว้จาก speedster คนดังกล่าวพอเล็งเห็นว่าการต่อสู้ในครั้งนี้มันมีความเสี่ยงที่อาจทำให้เกิดความเสียหายต่อตัวเมืองมากกว่าเดิมทั้งสองคนก็เลยจงใจล่อ speedster คนนี้ให้ไปยังจุดที่ห่างไกลผู้คนพวกเขาทั้งสองคนต้องทำงานแข่งกับเวลาเพราะรู้ดีว่า Speed Force ไม่ปลื้มกับการที่มี speedster ตัวตนเดียวกันมาอาศัยอยู่ในช่วงเวลาเดียวกันถ้าเกิดปล่อยเอาไว้นะครับมีหวังการระเบิดครั้งใหญ่เหมือนกับที่ผ่านมามันต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนฟิวเจอร์ที่รู้ดีว่าทางออกเดียวของปัญหานี้ก็คือการที่พวกเขาคนใดคนหนึ่งต้องหายไปไหนๆเขาก็ไม่มีทั้งอดีตให้กลับไปหรืออนาคตที่รอเขาอยู่ฟิวเจอร์เขาจะได้นำเอาประจุพลังที่มันกำลังชาร์จอยู่ภายในร่างกายของทั้งสองคนมารวมเอาไว้อยู่ที่ตัวเองจากนั้นก็ทำการปลดปล่อยมันออกมาเพื่อช่วยชีวิตแบร์รี่ในปัจจุบันเอาไว้จากเงื้อมือของ speedster ที่กำลังตามล่าเขาอยู่และเป็นการชดเชยความผิดกับบาปทั้งหมดที่เขาได้ก่อเอาไว้ให้กับแบร์รี่ในยุคปัจจุบันก่อนที่ร่างและตัวตนของเขามันจะสลายหายไปอย่างถาวรฟิวเจอร์ก็ได้มีการใช้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวในอนาคตของเขาให้เป็นประโยชน์ด้วยการใบ้ตัวเขาในอดีตให้รู้ถึงคนที่อยู่เบื้องหลังการตายของแม่เขาอย่างทอน นี่จึงเป็นอีกครั้งที่ฟิวเจอร์แฟลชได้ช่วยโลกใบนี้เอาไว้โดยที่ไม่มีใครรับรู้ถึงการเสียสละอันยิ่งใหญ่ที่เขาได้ทำลงไปเพราะผู้คนภายในเมืองณปัจจุบันก็ต่างจดจำเขาเอาไว้ในฐานะเดอะแฟลชผู้ใจอำมหิตไร้ความปราณีในขณะที่ณอนาคตที่เขาจากมาผู้คนก็ต่างจดจำฟิวเจอร์แฟลชเอาไว้เพียงแค่การที่เขาเป็นฮีโร่ที่ล้มเหลวและไม่เคยช่วยใครเอาไว้ได้ในยามจำเป็น และนั่นก็คือบทบาทสุดท้ายที่พวกเราได้เห็นกันของตัวละคร Future Flash โดยถ้าเกิดว่าเทียบกับเมื่อก่อนนะครับพวกเราก็ต้องยอมรับเลยว่าเมื่อเทียบกับ Wally West หรือ Black Flash อะไรก็ว่ากันไปนะครับเรื่องราวของ Future Flash เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะกลายเป็นสิ่งที่เหมือนกับเป็นตำนานเมืองไปแล้วอะคือไม่ค่อยได้มีคนรู้จักเท่ากับเมื่อก่อนแต่ถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปเมื่อสิบกว่าปีก่อนนะครับตามที่ผมได้บอกไปเนี่ยคือก็ต้องยอมรับได้เลยว่าในยุคนั้น Future Flash เนี่ยถือว่าเป็นตัวละครที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากก็ ทางเกมอย่าง อาร์ โอ วี อ่ะในตอนที่เขาทำการ collab กับค่าย DC นะครับก็ถึงกับเคยมีเหมือนกับ skin ของ Future Flash ออกมาตัวหนึ่งมั้งทำออกมาขายกันเลยนะครับคือมันได้รับความนิยมถึงเบอร์นั้นเลยอ่ะและด้วยความที่ตัวละคร Future Flash เนี่ยมันก็เดบิวต์ขึ้นมาในช่วงที่ซีรีส์ The Flash เวอร์ชันของ Grant Gustin กำลังฉายอยู่ด้วย มันก็เลยทำให้ในสมัยที่พวกเรายังไม่รู้นะว่า ด็อกเตอร์เวลส์ของซีซั่นแรกเนี่ยแท้จริงแล้วตัวตนภายใต้หน้ากากของอาจารย์ผู้แสนดีของเขามันคือใครกันแน่เนี่ยมันก็เคยมีทฤษฎีกันด้วยนะครับว่าเฮ้ยด้วยความที่ในตอนนั้นเนี่ยแฟนๆอย่างพวกเราก็พอเดากันได้แล้วว่าด็อกเตอร์เวลส์ไม่ใช่คนที่อยู่ในยุคปัจจุบันแถมนักแสดงอย่างคุณทอมเนี่ยก็ดันมีรูปร่างละม้ายคล้ายคลึงกับแกรนท์กัสตินด้วยมันก็เลยมีทฤษฎีหนึ่งอย่างนะครับที่ได้รับความนิยมไปอย่างมากว่าหรือด็อกเตอร์เวลภายในซีซั่นหนึ่งของซีรีส์ The Flash เขาอาจจะเป็นแบร์รี่ในเวอร์ชันอนาคตที่แฝงตัวย้อนเวลากลับมาปลอมตัวอะไรก็ว่ากันไปก็ได้อะนะถึงแม้ว่าภายหลังก็อย่างที่พวกเราได้รู้กันว่าทฤษฎีนี้มันก็หลังหักกันเป็นระนาวอ่ะเนอะเพราะว่าด็อกเตอร์เวลส์แท้จริงแล้วมันก็คืออิโอบาทอนที่ปลอมตัวมาตั้งหากไม่ใช่ Future Flash แต่ก็ตามที่ผมได้บอกไปว่าตัวละครนี้มันได้รับความนิยมมากๆนะครับในท้ายที่สุดนะครับในตอนที่ซีรีส์ The Flash ดำเนินมาถึงในตอนซีซั่นสามพวกเขาจึงได้มีการหยิบยกเอาบริบทความเป็น Flash แห่งอนาคต Future Flash ของตัวละครนี้เนี่ยไปผสมรวมเข้ากับวายร้ายอีกหลายคนของแบร์รี่จนได้ออกมากลายเป็นซอวิทาในเวอร์ชันซีรีส์อย่างที่พวกเราได้เห็นกันโดยตัวละครนี้นะครับก็มีภูมิหลังเป็นร่างต่างเวลาหรือร่างแยกที่แบร์รี่ในอนาคตเนี่ยเขาสร้างขึ้นมาเพื่อสู้กับซอวิทาแล้วรอดชีวิตมาได้แต่ถึงแม้ว่าเขาจะมีทั้งความทรงจำประสบการณ์และก็บุคลิกทุกอย่างเหมือนกับแบร์รี่ตัวจริงทีมแฟลชนะตอนนั้นที่เพิ่งสูญเสียไอริสไปเนี่ยพวกเขาก็มองว่าไอ้ร่างต่างเวลาคนนี้มันเป็นเพียงแค่ของเก๊ตัวปลอมไม่จำเป็นต้องไปใส่ใจอะไรเท่ากับตัวจริงสิ่งนี้มันก็เลยทำให้ร่างต่างเวลาที่มีพื้นฐานมาจากแบร์รี่อเลนคนนี้เนี่ยก็เกิดใจแตกกลายเป็นวายร้ายในเมื่อชีวิตเขามันระทมมันแสนเจ็บปวดถูกทอดทิ้งให้จมปากอยู่กับความโดดเดี่ยวความล้มเหลวในอดีตดังนั้นเขาก็เลยมีความคิด ที่จะกลายเป็นพระเจ้าก็เลยได้ย้อนเวลากลับไปสร้างเรื่องจนทำให้เขาเนี่ยก็กลายเป็นซาวิทาในปัจจุบันที่พวกเราได้เห็นกันในตอนซีซั่นสามกลายเป็นวายร้ายที่ถูกสร้างขึ้นมาจากลูปเวลาอันไม่รู้จบจากการที่พวกทีมแฟลชทำตัวไม่ดีกับร่างต่างเวลาของแบร์รี่ผมก็ต้องขอยอมรับเลยนะครับว่าในบรรดาวายร้ายภายในซีรีส์ The Flash ซาวิทาหรือ Future Flash เนี่ยคือ last boss ที่ผมมีความรู้สึกประทับใจมากที่สุดแล้วอะนะแล้วพอตัวละครนี้มันถอดหน้ากากออกมาจากชุดเกราะแล้วเราได้เห็นว่ามันคือแบร์รี่ในเวอร์ชันที่มีความ badass นะครับผมมันสร้างความประทับใจให้กับตัวผมในสมัยเรียนเป็นอย่างมากนี่ยังไม่รวมถึงบริบทที่คุณแกรนท์กัสตินเนี่ยสามารถเล่นออกมากลายเป็นตัวร้ายที่ดูมีความน่าเกรงขามมีความน่ากลัวมีความเอาแน่เอานอนไม่ได้แต่ว่าในเวลาเดียวกันเขาก็สามารถแสดงออกมาให้พวกเราได้เห็นผ่านแววตาของตัวละครนี้นะครับว่าเขาเองก็เป็นคนที่เจ็บปวดไม่แพ้กับแบร์รี่ตัวจริงอย่างในตอนที่เขาหันไปมองไอริสแล้วก็บอกว่าเขาจำได้ทุกช่วงเวลาเลยนะไม่ว่าจะเป็นในตอนที่เขาเนี่ยขอเธอแต่งงาน ในตอนที่พวกเขาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในตอนที่เขาอยู่ร่วมกับทีมแฟลชแต่ตัวเขาเองก็รู้ดีว่าเขาอ่ะไม่มีทางเป็นแบร์รี่ตัวจริงที่ทุกคนต้องการได้โอ้โหแบบโคตรน่าสงสารนะครับผมและนี่เนี่ยต่อให้เราไม่ต้องนำไปรวมกับบริบทที่ซาวิทาเนี่ยเคยเกือบจะช่วยให้ซีรีส์ The Flash มันจบลงแค่ซีซั่นสามแล้วด้วยนะโอ้โหถามจริงครับว่าตัวร้ายที่มีปมภูมิหลังน่าสงสารแบบนี้ใครจะไม่ชอบถูกไหมผมก็เลยค่อนข้างที่จะมีความประทับใจส่วนตัวกับ Last Boss คนนี้มากเป็นพิเศษถึงแม้ว่าในตอนสุดท้ายเขาจะโดนจัดตัดบทแพ้แบบไม่สมเกียรติก็ตามนะ God of Speed อะไรวะโดนยิง และเพื่อนนะครับมีความประทับใจหรือมีความรู้สึกอะไรกับตัวละคร Future Flash หรือสวิทาในเวอร์ชันซีรีส์ที่อยากจะมาแชร์บอกเล่ากันเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถทำได้ผ่านคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมรออ่านอยู่และเช่นเดิมนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนทุกคนที่ดูคลิปกันมาถึงจุดนี้รวมไปถึงเหล่าบรรดาสมาชิกที่สมัครกันเข้ามาเพื่อเป็นกำลังใจเพิ่มเติมให้กับทางช่องเราเสมอมาไม่ว่าจะเป็นในระดับจงสรรเสริญอย่างคุณฟีโนโซแฮนซัมระดับแบทแมนเรียกพี่คุณยูนะคุงคุณเกรียงไกรคุณไฮบริดเดมอนคุณมิโตะคุณปัมกินส์คุณบันดิคุณอีวานะคุณโฟฟ่าคุณพอลซ่าคุณโบสคุณทอนคุณนักครินคุณคอสไตคุณธนาไคคุณพีรพัฒน์คุณแมมมอสคุณเนสและก็รับเพื่อนช่วยเพื่อนอย่างคุณเซไคนัทคุณคุโรลักคุณพาซิสคุณมอแมสคุณบันดี้โบนคุณลักกี้วิตตอรี่คุณเฮชเอชคิวดีคุณไอโฮคุณเดนนี่คุณมัสคิเรียสคุณไดซาก้าคุณพูนกิติคุณจีจีอีซี่คุณรีบูฟแล้วก็คุณเอนดูฟูมาเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนคนไหนอยากจะสนับสนุนช่องเราเพิ่มเติมไม่ก็ดูคลิปได้ก่อนใครนะครับก็สามารถทำได้ผ่านระบบสมาชิกที่เริ่มต้นเพียงแค่สามสิบห้าบาทเท่านั้นเองนะครับผมสำหรับเราวันนี้นึกถึงจักรวาลฮีโร่นึกถึงฮีโร่เวิร์สเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน Ciao.